สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna แปดแปดแปด นะ เป็นคลิปที่ แปดสิบ เอ่อ สี่ เอ้ย เจ็ดสิบแปด นะ พูดผิดนะ ต้องขออภัยด้วยนะ กำลังจะกระโดดข้ามไปที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะ เจ็ดสิบแปด นะฮะ เจ็ดสิบแปด นี่ก็เป็นเลขอำนาจนะ เป็นเลขอำนาจ เป็นเลขแห่งการปกครองนะ เอ่อ บางคนเนี่ย ถ้าเกิดมีเสากับราหูเนี่ยกุมกันในเรือนดีนะ บางคนก็ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน อันนี้ก็ว่ากันไปเป็นศาสตร์ของดวงดาวและตัวเลขนะ ปัญหาก็คือว่า เอ่อ วันนี้เนี่ยตัว Luna C ก็มีการ burn สองพัน ล้านนะ เออ สองพัน ล้านแล้วนะ อันนี้เป็นการ burn ด้วยชุมชนตั้งแต่วันที่เทอร่าล่มนะ จนถึงปัจจุบันนี้มีการ burn ไป สองพัน ล้านเหรียญ ส่วนตัว USTC เนี่ยมีการ burn ไป สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญ นะ ก็มีข่าวเก่าๆกันว่าวันนี้เนี่ยก็มีคนเสนอ แต่คำว่าเสนออย่างเงี้ยบางทีมันไม่มีการสนองมันก็จบนะ เสนอสนองไม่ถูกต้องตรงกันสัญญาไม่เกิด ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นข่าวที่เราอัปเดตว่าเออมันมีการการการ burn นะ การ burn ไปแล้ว แต่ไอ้แผนน่ะก็ให้กระบวนการของ กลุ่ม ที อาร์ เขาทำงานไปเถอะนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปก้าวล่วง เพราะว่า เราคงจะไป ชี้นำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เข้าไปติดต่อเขาโดยตรง เราก็แค่ให้ กำลังใจอยู่ห่างๆนะ ห่างๆอย่างห่วงๆ ห่างๆและห่วงๆนะ ห่วงๆว่ามันจะขึ้นไหม เออ วันนี้ผมก็ลงคลิปเรื่องนึงขึ้นมา ก็เป็นคลิปการ ถามนะว่าทำไมไปไหว้ขอเทวดานู่นนี่นั่น แล้วทำไมไม่ได้ดังหวัง อันนี้ก็ผมแชร์เอาไว้นะฮะ ในช่องแล้วก็ไปดูเอานะ ถือว่าเป็นการตอบคำถาม เพราะว่ามีคนถามผมบ่อยมากเลยว่า อาจารย์เนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไมไม่ได้ ผมก็ตอบอธิบายให้เพราะอะไรนะ มันมีอยู่อันนึงซึ่งมันเป็นกราฟสถิตินะ อันนี้ก็ดีนะ ผมก็ชอบการเขาเรียกว่าการปรุงแต่งการกาวอ่ะ เออ การปรุงแต่งการกาวอ่ะนะฮะ แล้วมันมีคนแท็กผมด้วยนะ เนี่ย เนี่ยแท็กผมด้วยนะ ไม่ <laughs> รู้แท็กผมทำไมอะนะฮะ ก็ เออจะบอกอย่างนี้ เขาบอกว่าไอ้ลูน่าเดิมเนี่ยนะ ลูน่าเก่าเนี่ยมันเคยขึ้นนะ จาก ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ ตัว เก้าห้าศูนย์สอง เนี่ยนะฮะ ขึ้นไปถึง ร้อยดอลลาร์ได้นะ เขาก็เปรียบเทียบมาถึงวันนี้เนี่ยตัว Luna C นะ ณวันนี้นะฮะ ลงไปราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าสี่ อ่า เก้าแปด นะ เก้าสี่เก้าแปด แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ เอ่อ เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ นะ อัปเดตนะ เก้าเก้ ก้าเจ็ดศูนย์ เขาก็บอกว่าเนี่ยทรงมันก็คล้ายกันนะ คือขึ้นแล้วลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะเอาข้อมูลสถิติมากาวตัวเองนะว่าโอกาสมันเป็นไปได้ โอกาสที่จะกลับไปเป็นไปได้ ฝรั่งเขาค่อนข้างหนัก นะ เขามองว่าตัว Luna C เนี่ยต้องถึงหนึ่งดอล นะ แต่ของเราเนี่ยกาวกันที่หนึ่งบาทใช่ไหม ความเป็นไปได้ของเรามีสูงกว่า ความเป็นไปได้นะของเราอ่ะสูงกว่า สูงกว่าของเขานะ ไอ้ของเขานี่ยังยังอาจจะเป็นไปได้ในปีหน้า เพราะว่าก็มีคนบอกว่าโอกาสหนึ่งดอลเนี่ย นะมีโอกาสได้ในปีอาจเป็นไปปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ เอ่อ อันนี้ก็เป็นข่าวใน Twitter นะฮะ แล้วมันก็มีอีกเรื่องนึงนะที่มีการแชร์ในทวิต เออ แต่ผมไม่ได้แชร์มานะ ผมก็ไปกดไลค์เอาไว้เดี๋ยวนะ เออ ไปกดไลค์เอาไว้เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ อันนี้เขาก็พูดถึงการกล่าวว่าไอ้ตัว Binance เนี่ยนะฮะเขาจะเผาไอ้ สองจุด สองจุดเจ็ด นะฮะล้านล้านเหรียญเนี่ยหรือ สี่สิบ ของอุปทานทั้งหมดก็เอ่อหนึ่งในสามอ่ะ ประมาณหนึ่งในสามเนี่ยซึ่งเป็นกระเป๋าที่ใบใหญ่เนี่ย มีการเผานะเขาบอกว่าเนี่ยจะมีการเผาอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบหก นะฮะยี่สิบหกสิงหา อืมเอาขนาดนั้นเลยเหรอเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยก็มีคนไปทวิตถามเขานะ ไปทวิตถามเขาว่าไอ้สรุปมันเป็นกระเป๋าของ ของ เอ่อของ Binance หรือมันเป็นกระเป๋าของผู้ถือ ไอ้ตัวแฟตแมนเขาก็มาตอบนะ คนที่คุณรู้ว่ากระเป๋า Binance เติบโตขึ้นเมื่อมีคนฝากเงินใช่ไหมผู้ตรวจสอบความถูกต้องกำลังทิ้งคุณทุกวันและคุณกำลังเชียร์พวกเขาอยู่ อืม อันนี้ก็มีคนไปเอ่อตอบเขาเยอะนะอันนี้คุณไอ ซี แซด ไม่ได้เป็นเจ้าของ Luna C กระเป๋าเงินนั้นอ่าเห็นไหม เป็นการผสมผสานระหว่างเงินฝากของผู้ใช้ ที่ร่วมกัน อ่าที่รวมกันซึ่งเพิ่มขึ้นเมื่อผู้ตรวจสอบฝากเงิน เพิ่มขึ้น เพื่อทิ้ง Luna C ที่เพาะปลูกบน Binance อืมคุณคือสภาพคล่องเลยเขาก็มองนะว่าไอเนี่ยมันคือกระเป๋าของผู้ใช้นะ เป็นกระเป๋าของผู้ใช้แต่ก็มีคนบอกนะว่าเนี่ยมันคือกระเป๋าของ ของเอ่อของเทอร่านะของเทอร่า เอ่อ คุณสามารถดูธุรกรรมจากผู้ตรวจสอบ Terra Classic ที่ไปที่กระเป๋า ได้ทุกวันทุกอย่างอยู่บนบล็อกเชนเขาบอกว่าเออมันมีธุรกรรมของผู้ตรวจสอบเนี่ยไปเกี่ยวข้องอ่านะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มองเอออาจจะเป็นกระเป๋าของผู้ตรวจสอบก็ได้นะ อาจจะเป็นกระเป๋าของผู้ตรวจสอบก็ได้นะหรือเป็นกระเป๋าใครก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็บอกว่านี่กระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าใครมันเป็นกระเป๋าของ เอ่อ Terra หรือมันเป็นกระเป๋าของของพวกเราอ่ะคือพวก holder นะฮะผู้ใช้ อันนี้ก็ว่ากันไปนะผมก็มองว่าเออ มันสรุปมันเป็นของใครเนี่ยไอ้ สองจุดเจ็ด เนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ย แต่ว่าตัวแฟนแมนเขาบอกไม่ใช่ของ Binance นะ ไม่ใช่ของ Binance นะเป็นของ อะไรเนี่ยผู้ตรวจสอบความถูกต้องเป็นเป็นตัวผู้ตรวจสอบความถูกต้องเป็นกระเป๋าของผู้ตรวจสอบความถูกต้อง ก็ก็ก็ดูไปเพราะว่ามันมีบางธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับผู้ตรวจสอบความถูกต้องนะ เนี่ยคุณสามารถดูธุรกรรมจากผู้ตรวจสอบ Terra Classic ที่ไปยังกระเป๋านี้อ๋อเขาเขาเขาให้ดูความถูกต้องของไอ้การโอนเงินมากกว่านะในความหมายนั้นนะ ในความหมายนั้นนะเนี่ยคุณสามารถเออใช่ นะฮะ แม่อย่าไปเชื่อมันมากนะ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยอันนี้มันไปเกี่ยวข้องกับผู้ถูกต้องเอ้ยผู้ตรวจสอบความถูกต้องด้วย แต่ถ้ามันเป็นกระเป๋าของ Terra จริงๆหรือเป็นกระเป๋าของโดจริงๆก็ ก็แปลว่าโดนี่ก็เก็บไว้นะสอง สองเอ่อสองในสามเลยเอ้ยหนึ่งในสามของอุปทานทั้งหมดนะอันนี้ก็มาลุ้นกันนะเขามองว่ามันจะมีการอะไรเนี่ย เอ่อจะมีการเผาหรือจะมีการทำอะไรกับไอ้กระเป๋าใบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะเรามาดูความเป็นจริงดีกว่านั่นคือมโนนะ ไอ้ความเป็นจริงตอนนี้เผาไปแล้วสองล้านอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะ ยังไม่ได้อัปเดตตัวราคาในเวลานี้อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะ เออราคาตอนนี้เก้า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 หกนะเสร็จแล้วเนี่ยมันมีนะฮะ อันนี้เป็นกราฟในปัจจุบันกราฟตอนนี้กราฟ day เนี่ยเข้าใกล้เส้นสีแดงแล้วนะแต่ราคายังไม่ขึ้น นะฮะถ้าเกิดมันเข้าใกล้เส้นสีแดงมากๆเนี่ยโอกาสที่มันจะตกลงมาได้นะเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเริ่มจะหลุดจากเส้นกรอบแล้วนะฮะถ้ามันหลุดจากเส้นกรอบไปอีกสักนิดนึงเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นลงก็ได้นะขึ้นก็ได้ละเพราะอะไรเพราะมันเริ่มหลุดกรอบบล็อกของมันแล้วนะอันนี้ก็เป็นทรงของกราฟแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเหรียญมันปั่นง่ายอะไรก็เป็นไปได้อย่าไปมองว่า มันหลุดกรอบแล้วมันจะขึ้นไม่ได้มันก็ขึ้นได้ฮะ นะฮะแต่ถ้าขึ้นหลังวันที่เก้าสิงหาเนี่ยต้องใช้ละราคาเก้าเก้าเก้าห้าห้าห้าเนี่ยนะฮะโอ้เลขสวยนะเก้าเก้าเก้าห้าห้าห้าเนี่ยเอามาคำนวณนะ เออเรามาดูข่าวเก่าๆวันนี้ดีกว่ามีคนชื่อคุณจอร์จแฟรงค์นะ จอร์จแฟรงค์เนี่ย เสนอความเห็นในวันที่เจ็ดสิงหาคือวันนี้แหละนะมีการเนี่ยลงประมาณแปดนาทีที่แล้วมั้งนะ ก็เขาบอกว่าวิธีเขาเสนอนะแต่มันยังเป็นอย่างที่บอกเป็นข้อเสนอแต่ยังไม่มีการสนอง เป็นวิธีการเผา หนึ่งจุดห้า พันล้าน USTC ใน สองร้อย วัน ใน สองร้อย วัน นะเขาก็อธิบายนู่นนี่นั่นในเรื่องการ peg การลอยตัวอะไรก็ว่าไปก็ไปอ่านเอานะ ผมก็ให้ลิงก์ไปใน Open Chat ฉะนั้นแล้วใครอยู่ใน Open Chat ก็เอาลิงก์ไปนะฮะ แล้วก็แปลแล้วก็อ่านเอา แต่ที่มันกาวฮาหนักที่สุดเนี่ย นะคืออันนี้ คืออันนี้เลยนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ย คุณดูนะ อันนี้ อันนี้คือวันนะ อันนี้คือ USTC Price นี่คือราคา USTC Price ไอ้นี่คือ Luna C นะฮะ เนี่ยคือ Luna C นะ Market Luna C Market Cap เหรอ อ่า Market Cap อ่า Luna C อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าปริมาณการเผาเหรอ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันเผาไปเรื่อยๆใช่ไหม เผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ราคา ราคาเหรอ มันจะขึ้นมาที่เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสาม เหรอ อันนี้ของ USTC หรือเปล่านะ เออ ศูนย์จุดห้า ก็คือประมาณ ห้าสิบ เซนนะ ห้าสิบ เซน ห้าสิบเจ็ด เซน อันนี้ก็เป็น โปรเจกต์ในการ burn นะ ในการ burn ก็ เขาก็อธิบายอะไรของเขาอะแต่ปัญหาก็คือ ถ้าเกิดมันมีการไปจัดการเผา USTC จริงๆเนี่ย อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าเผา USTC ให้ไปถึงนอตหนึ่งดอลได้เนี่ย โอกาสที่จะมีการ peg อะไรพวกนี้มันก็ได้อยู่ อย่างที่บอกอะนะฮะ ตามดวงนะ ตามดวงของ เอ่อ เชนเก่าเนี่ย นะ หลังวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยมันมีการโหวตแผนใหม่ หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดมันเผาไปจนถึงจุดที่จุดที่ราคามันใกล้เคียงกับวันที่หลุด peg อะนะฮะ ในวันที่ สิบสาม เนี่ย สิบสาม อัพขึ้นไปคือวันที่ สิบสอง พฤษภาเนี่ย โอกาสที่ทั้งสองเนี่ยมันจะกลับมา peg กันในระบบเดิมก็คือกลับมาสู่ความปกตินะ เพราะถ้าเกิดมันกลับมาสู่ความปกติได้เนี่ย ทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมหมดเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าการเผาลูน่าซีเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้กู้วิกฤตที่มันเสียหายได้ โดยที่ตัว โดเองก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ปล่อยให้ชุมชนทำไปใช่ไหมฮะ ชุมชนทำไปก็ทำงานให้คุณก็ทำไปสินะ คุณก็ทำของคุณไป ฉันอาจจะ ช่วยสะกิดอยู่บ้างอย่างที่ผมบอกอะนะ เพราะว่าการงานที่นำลาภผลใหญ่มาให้มันก็จะเกิดขึ้นหลังเก้าสิงหา ก็ไม่แน่ว่าตัวของคณะผู้ตรวจสอบเองเนี่ย อาจจะโอเคกับทีม ที อาร์ ก็ได้ นะ คือไม่ขัดขวาง ไม่ปฏิเสธและร่วมไม้ร่วมมือนะฮะ แต่ก็ยังไม่น่า ไม่น่าจะ เอ่อวางใจมากเพราะว่าพระเกศตัวนี้เนี่ยจะย้ายมาราศีมังกร แล้วเผอิญว่าในวันที่เก้าเนี่ยนะฮะจริงๆอ่ะ วันที่แปดเข้าวันที่เก้าเนี่ยตัวพระศุกร์เองเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ย ในวันที่แปดนะ ตอนห้าทุ่มนะวันจันทร์นะวันพรุ่งนี้นะ วันที่แปดตอนห้าทุ่มเผอิญผมจำวันที่ผิดตอนแรกไปบอกวันที่เจ็ด วันที่แปดตอนห้าทุ่มนะพระศุกร์ย้ายพอตีสามเนี่ยอังคารย้ายตีสามของวันที่เก้าเนี่ยอังคารย้าย นะฮะแล้วถัดมาตีสองตีสามเนี่ยเกตย้ายก็แปลว่าในคืนวันที่แปดเข้าวันที่เก้าเนี่ย วันวันวันจันทร์เข้าวันอังคารเนี่ยนะดาวทั้งสามดวงเนี่ยย้ายแล้ว ฉะนั้นเนี่ยราคาของวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ คือราคาจริงๆเอาราคาวันนี้ไปคิดยังได้เลย นะก็คือราคาเก้าเก้าเก้าเนี่ยเก้าเก้าเก้า ห้าห้าห้าเนี่ยนะเออเอามาคิดได้แล้วนะเอามาคิดได้แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาคำนวณได้เลยนะเพราะว่าวันนี้วันที่เจ็ดเลยใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่แปดมันต้องเอาราคาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเพราะว่า ทุกอย่างมันจะเริ่มต้นวันที่เช้าวันที่เก้า นะเพราะศุกร์ย้ายอังคารย้ายเกตย้ายครบหมดแล้วเช้าหกโมงเช้าของวันที่เก้าหรือไม่งั้นก็ไปทำคลิปวันที่เก้าอ่ะ คลิปวันที่เก้าก็อาจจะเป็นคลิปการคำนวณราคาความเป็นไปได้ตามดวงชะตานะ วันนี้นะฮะยังไงเราก็ลองมาคำนวณขำๆดูก่อนตอนนี้ราคาไปที่เจ็ดแล้วนะเจ็ดศูนย์อ่ะนะแก้อันนี้คือราคาอัปเดตในเวลานี้นะในเวลานี้ ไอ้ราคาอัปเดตในเวลานี้เนี่ย เออ มันจะสามารถตัดเลขศูนย์ไปกี่ตัว อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวอังคารเนี่ยมาทับศุกร์เนี่ยมันให้กำลังหนึ่งนะมันก็สามารถไปได้อีกหนึ่ง นะฮะเสาเนี่ยเสานะ เสาเนี่ยมันเล็งนะมันเล็ง เอ่อมันเล็งอะไรฮะมันเล็ง มันเล็งราหูคู่มิตรเนี่ยมันก็ได้กำลังอีกหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือราคา ในวันนั้น เนี่ยคือราคาในวันนั้นเราก็ต้องคูณจำนวนเงินบาทของเรานะ ก็ ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ คูณ นะฮะสามสิบหกบาทเอา ก็จะตกสามสิบห้าสตังค์นะ เนี่ย ศูนย์จุด สามห้า สตังค์นะเห็นไหม ศูนย์จุดสามห้า บาท นะบาทนะ อ่าแต่ถ้าเกิดเนี่ยนะฮะกำลังมันดีมากๆนะ มันอาจจะตรงนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่ง นะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นศูนย์ ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้กำลังมันดีมากๆมันก็จะคูณเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ คูณสามสิบหก มันก็จะได้เท่าไหร่ ไม่ถึงนะได้สามสิบห้าสตางค์นะ ก็สามสิบสามเออ สามสิบห้าสตางค์ถึงศูนย์จุด เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสามเก้า สตางค์สี่สิบสตางค์ สามสิบเก้าสตางค์เนี่ยจะได้ราคาอยู่ประมาณนี้ จะได้ราคาอยู่ประมาณนี้ก็ถึงบอกไงฮะสามสิบสี่สตางค์ถึงห้าสิบตังค์ใช่ไหมดีสุดเลยนะเฮ้ยดีมากๆสุดเลยเนี่ยคือเออห้าสิบถึงแปดสิบตังค์ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ช่วงปลายปีนี้ถ้ามันห้าสิบตังค์เนี่ยตั้งไว้ก่อนเลยห้าสิบตังค์เนี่ยก็ขาย แต่อย่างที่บอกว่าเหรียญมันเล็กนะโอกาสที่มันจะปั่นให้เกินไปที่ห้าสิบตังค์ถึงหนึ่งบาทมันก็เป็นไปได้ แต่มันอาจจะไม่แตะหนึ่งบาทมันอาจจะไปหยุดที่เก้า เก้าสิบสตางค์ก็ได้คือมันไปไม่ถึงไง กำลังมันไปไม่ถึง อย่างที่บอกไงฮะว่าตัว ตัวดาวอังคารเองเนี่ย กับเสาร์เนี่ยถ้ามันไม่มีราหูคาอยู่มันจะตัดศูนย์ไปได้สี่ตัวนะไอ้ตัดศูนย์ไปได้สี่ตัวก็แปลว่าหนึ่งก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ หนึ่งก็จะตำแหน่งนี้ มันมันเกินหนึ่งบาทแน่นอนนะ นะเพราะว่าสาม ศูนย์จุดสามเซนนี่มันก็หนึ่งบาทแล้ว แต่เนี่ยกำลังมันไม่ได้ไงมันก็กำลังมันก็ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าอะไรแต่ถ้าเกิดชัวร์ๆเลยเนี่ยคือไม่ต่ำไปกว่านี้นี่คือราคาไม่ต่ำไปกว่านี้ อันนี้ราคาที่เป็นไปได้เป็นมรรคเป็นผลมากที่สุดนะ เออครั้งที่แล้วเนี่ยผมคำนวณโดยหลักไอ้โดยเอาจำนวนวันนั้นมาคำนวณจะได้สามสิบสี่ใช่ไหมถึงห้าสิบตังค์ แต่พอเราคำนวณวันนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดสามเก้า อันนี้คือราคาของวันที่เจ็ดนะ อ่าของวันที่เจ็ดก็แปลว่าโอกาสนี้อันนี้คือราคาที่ขี้เหร่สุดนะ ถึงห้าสิบตังค์นะห้าสิบตังค์ อ่าถึงห้าสิบตังค์อันนี้ก็เป็นราคาที่ขี้เหร่สุดนะ แต่ถ้าละมันอย่างที่บอกอะมันไม่โอเวอร์ไปกว่า ศูนย์จุด แปดสิบ สตางค์แน่นอนนะ อันนี้คือราคาความเป็นไปได้อันนี้คือจำนวนที่เป็นไปได้ อันนี้คือจำนวนฐานเลยเนี่ยตัวฐาน อันนี้คือโอเวอร์สุดนะ แต่ถ้าเกิดมันมีการปั่นก็โอเวอร์สุดเนี้ยจากเนี้ยไปเนี่ยถึงหนึ่งบาท เก้าสิบได้แค่เก้าสิบไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงหนึ่งบาท ได้แค่เก้าสิบตังค์ เก้าสิบตังค์ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือราคาที่คำนวณจากวันนี้วันที่เจ็ด นะเดี๋ยวไปดูวันที่แปดอีกเราก็จะคำนวณ real time อย่างเงี้ย คำนวณ real time วันนี้คำนวณพรุ่งนี้คำนวณวันที่เก้าคำนวณอะคำนวณ real time ก็แปลว่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแค่หนึ่งสตังค์ ใช่ไหมฮะจากราคาวันที่เราคำนวณครั้งแรกไอ้สามสิบสี่ ศูนย์จุดสามสี่ นะเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยสามสิบห้าสตังค์ถึงสามสิบเก้าสตังค์อยู่ใน rate นี้เลยนะอยู่ใน rate นี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นราคาที่จับต้องได้ แต่อย่างที่พูดอะเหรียญมันเล็กใครก็บอกว่าปั่นได้ ถ้าเกิดคนมันจะจับขึ้นมาปั่นมันปั่นได้หมดแหละฮะ เออขนาดตัวด็อกเองยังโหไปถึงยี่สิบสองบาทแล้วตอนนี้ตกกลับมาในราคาความเป็นจริงลูกศิษย์บอกว่าเนี่ยมันราคาความเป็นจริงแล้วอาจารย์ แต่อย่างที่บอกฮะว่าธันวาเนี่ยมันจะเกิดการเออตั้งแต่หนึ่งธันวาถึงแปดมีนาเนี่ยมันมีการโหวตเพื่อเปลี่ยนแผน อีกครั้งหนึ่งนะ ไอ้แผนสามห้าหกแปดนี่อาจจะหยุดเลยนะ ไม่เผาแล้วนะ เออเพราะมันเผาแล้วมันไปจนถึงแสน เหลือแสนเลยหรือเปล่า นะเพราะว่าเราไม่ไอเนี่ยมันเป็นแค่การทดสอบอะ เป็นการสมมุติอะสมมุติว่าเอ้ยมันจะเผาอะแต่ถ้า เอาง่ายๆนะเขาบอกว่าไอ้การคีย์ตัวเลขเนี่ยเขาจะตั้งเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อน อ่า การเอาไอ้โค้ดเนี่ยไปตั้งเนี่ยเขาบอกเขาจะตั้งเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อน เห็นมีลูกศิษย์ผมมาบอกเนี่ย เอออันนี้เขาอาจจะไปเอาข่าวมาไงแต่ถ้าตามดวงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกให้การงานนำลาภผลใหญ่มาให้ไอ้ลาภผลใหญ่มันจะใหญ่แค่ไหนอันนี้ต้องลุ้นนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไป เอ่อ on code เนี่ยนะฮะพวกกลุ่มที่เขามีอำนาจนะ อำนาจตรวจสอบเนี่ยนะฮะเขาจะ on code ให้มีการเผาเนี่ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน ถ้าโค้ดมันสามารถ ใช้งานได้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสอง แต่ถามว่าถ้าเกิดโดบ้าจี้เปลี่ยนขึ้นเป็น เป็นสิบอ่ะ ไม่เอา หนึ่งจุดสอง อ่ะเป็นสิบแม่งเลย นะ หรืออะไรที่มันเผาแล้วมันเร็วๆอ่ะ ใช่ไหม ใช้จังหวะนี้นะฮะแต่ว่าทุกคนมันก็ต้องใส่โค้ดเหมือนกันใช่ไหมฮะสมมุติคณะผู้ตรวจสอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคือเขาป้องกันการไปแก้ไขไง เขาไม่ต้องการให้อำนาจผูกขาดไปอยู่ที่คนคนเดียวไงเขาก็เลย วางระบบธรรมาภิบาลเอาไว้ว่าต้องมีการเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอัพอัพโหลดโค้ดเนี่ยโดยใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอัพโหลดโค้ดเนี่ยที่มันไอเนี่ยมันอาจจะ error หรือมันอาจจะใช้ไม่ได้หรือโค้ดนั้นใช้งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งระบบไว้ว่า ถ้าจะต้องการอัพโหลดโค้ดเนี่ยนะมันก็ต้องอะไรฮะ ต้องใช้พลัง power เนี่ย power ในการ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหมฮะก็เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้มีใครอยู่ดีๆมาแก้ แต่ในเวลาเดียวกันที่มีการอัปโหลดนี่ตัวแฮกเกอร์ <laughs> นี่มโนนะอันนี้มโนแฮกเกอร์ที่เขาบอกว่าจะให้ความยุติธรรมกับชุมชน แก้มาเป็นร้อยขึ้นมาทำไงเผาแม่งร้อยเลยนะเออน้อยไป หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง เนี่ยในเวลาเดียวกันก็ใช้การ อัปโหลดโค้ดเนี่ย ป้างเข้าไปเนี่ยนะ ปรากฏว่าเผาวืบเลยนะฟืบนะอย่างที่บอกไง ไฟไหม้ฟางนะรวดเร็วฉับพลัน กลายเป็นว่า อะไรฮะกลายเป็นว่า หรือไม่งั้นเนี่ย นะฮะไอ้กระเป๋าที่อะไรนะ สองพัน สองจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ยมีการเผาใช่ไหมที่มีคนกาวข่าวเอาไว้นะฮะไอ้ช่อง โนเลด โนเลด เลยนะไอ้ทวิตโนเลดเนี่ยกาวไว้ว่าจะมีการเผาในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกสิงหา นะฮะ อันนี้อันนี้มโนนะยังไม่ได้เป็นข่าวจริงเป็นแค่ข่าวกาวไม่ได้เป็นอะไรข้อเท็จจริงอะไรที่จะจับต้องได้ นะฮะเพราะตัว เราก็ไม่รู้หรอกไอ้กระเป๋าใบนั้นไม่ได้แขวนป้ายคล้องคอไว้นี่ว่าของใครอ่ะมันรู้แค่ user แล้วก็รู้เพียงอย่างเดียวว่ามันไม่ใช่ของ Binance มันเป็นของ user ก็คือผู้ใช้แล้วคนที่จะรู้ก็คือใครฮะก็คือคณะผู้ตรวจสอบนั่นแหละที่จะรู้ว่าไอ้กระเป๋าใบนี้นี่เป็นของใครเพราะเขาต้องเห็นการทำธุรกรรม นะการเห็นการทำธุรกรรมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ว่ากันไปสำหรับกระเป๋าใบนั้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไงฮะว่า มันเผาน้อยไปนะปกติการเผาที่นำลาภผลใหญ่มาให้มันต้องเผาเยอะกว่านี้อย่างที่บอกอะถ้าเผา สองจุดเจ็ด ล้านอันนี้เยอะอันนี้ใช้ได้ นะหรือเผา USTC ที่เป็นของ Terra Lab ที่ หนึ่งพันแปดร้อย USTC นี่ยังไม่มีการเผาอะ ที่เขาต้องการจะให้เผาอันนี้ถือถือว่าเผาใหญ่ ถือว่าเผาใหญ่อันนี้เป็นการเผาใหญ่แน่นอนซึ่งจะนำลาภผลใหญ่มาให้ อย่างที่บอกก็มีคนนะฮะ อะไรฮะมีมีคนเนี่ย จะให้เผาโดยสูตรเนี้ย ไอ้นี่ก็ถือว่าเผาใหญ่นะ นี่ก็ถือเผาใหญ่แล้วนำลาภผลมาให้แต่ปัญหาคือมันต้องใช้เวลาถึงสองร้อยวันนะ เออเขาบอกว่าใช้เวลาถึงสองร้อยวัน ประเด็นปัญหาก็คือว่าไอ้ใช้เวลาสองร้อยวันเนี่ย มันจะยังไงนะอันนี้ยังไม่ใช่แผนมันเป็นแค่ข้อเสนอ มันเป็นแค่ข้อเสนอ ตราบใดยังไม่มีการสนองเนี่ยมันก็ไม่ไม่เกิดเป็นสัญญาขนาดแผนของเราเนี่ยไอ้สี่แผนที่ทำมาเนี่ยมีการสนองแล้วนะ เออเสนอสนองถูกต้องตรงกันแล้วก็จริงอ่ะแต่ยังไม่มีการนำไปปฏิบัติอย่างชัดเจนมันก็เท่านั้นนะนะอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ผมเอามา กล่าวให้ฟังแล้วก็มาคำนวณให้ฟังอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตัวเลขเนี้ย ก็ถือว่าจับต้องได้ละ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามห้า บาทนะไม่ใช่ ศูนย์จุดสามห้า ดอลนะ <coughs> เดี๋ยวจะพากันไป มโนว่าเอ้ยจะถึงหนึ่งบาทนะบาทนะบาทนะบาทไม่ใช่ดอลนะฮะบาท ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็อย่างที่พูดนะฮะว่าเราก็ต้องมาดูลุ้นกันวันนี้คำนวณโดยใช้ราคาวันที่เจ็ดสิงหาเดี๋ยวพรุ่งนี้คำนวณวันที่แปดสิงหาอีกรอบหนึ่งว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่ไหมอ่าถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นก็แปลว่าใช้ได้ นะฮะแต่ถ้าวันที่เก้าเนี่ยคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะฮะโอกาสไปมากสุดก็ได้เท่านั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือฐานเลยนะคือฐานความเป็นจริงแต่ถ้าเกิดไป นะไปมากกว่านี้ก็คือ อย่างที่บอกว่ามันเผาแบบไฟไหม้ฟางเลยฮึบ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  เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่ามันจะก่อคีย์เอาไว้เนี่ยให้ใส่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วถึงจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง ก็หมายความว่ามันเติมได้ ถ้าเปิดเอาไว้อย่างเงี้ยปลายเปิดไว้อย่างเงี้ยถ้านึกคึ้มมาคณะผู้ตรวจสอบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นึกคึ้ม มาพากันเปลี่ยนเป็นสิบไปเลย หวบเลยนะ อ่าหวบหวบหวบเลยนะไม่ใช่หวบธรรมดา นะสิบนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ หนึ่งจุดสอง นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ ถ้าสิบเนี่ยมันจะหวบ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 เลยพอหวบหวบหวบเนี่ย มันไปเลยฮะมันพุ่งกระฉูดเลยฮะ เปิดแบบเป็นเสาโทรเลขขึ้นไปเลยไอ้ขาลงมาลงยังไงขึ้นไปก็ขึ้นไปเท่านั้นนะ ไอ้คราวนี้เราจะกลายเป็นเศรษฐีเลยนะแต่โอกาสลักษณะนั้นน่ะมันต้องรวมหัวกันนะรวมหัวกัน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะมันจะรวมหัวกันไหมอ่ะมันจะเอากันด้วยไหมยกเว้นมันไปประชุมลับอ่ะ ปรึกษาลับ นะประชุมลับ นะให้มีการเผาเนี่ย ตอนแรกก็คีย์ไว้แหละนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตกลงว่าจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะคีย์ผิดเป็นสิบสองนะสิบสองเลย <laughs> ทุกคนคีย์เป็นเลขสิบสองหมดเลยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เป็นอ่าเป็น หนึ่งจุดสอง นะคราวนี้แหละไอ้พวกไปซื้อขายเนี่ยโดนหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ หักไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคราวนี้แล้วมันหวบเลยนะหวบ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 มันจะลดเร็วมากเลย นะแค่เอาง่ายๆเนี่ยมันใช้วิธีวิธีก็คืออย่างนี้ คือบอกว่าเนี่ยนะวันนี้จะเปลี่ยนจากอะไรฮะจากศูนย์เนี่ยเป็น หนึ่งจุดสอง นะ ทุกคนก็ตั้งตารอจะซื้อจะขายกันแล้วใช่ไหม แต่ที่ไหนได้เนี่ยไปคีย์เป็นสิบ สิบสองอย่างเงี้ย ไอ้พวกไปซื้อไปขายนี่ตกใจเลยว่าซื้อมาขายไปทำไมมันเหลืออยู่หน่อยเดียวไว้เนี่ยที่ไหนได้ล่ะ นะฮะเป็นสิบสองอะไม่ใช่สิบไม่ใช่ หนึ่งจุดสอง นะไอ้พวกซื้อขายวันนั้นเลย งงไก่ตาแตกเลยไอ้พวกที่ถืออยู่ก็รวยเป็นไก่ตาแตกเลยคราวนี้ นะอันนี้ก็ว่ากันไปนี่ฝันนะฝันฝัน วงเล็บ ฝันกลางวันยังไม่ตื่นนะฮะอันนี้ก็มโนกันไปแต่ที่แน่ๆถ้าจับต้องได้ก็อันนี้แหละ อ่าอันนี้เป็นราคาวันที่เจ็ด สิงหานะก็เป็นข่าวเก่าๆสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ข่าวกาวและดวงชะตาก็ จนกว่าราคามันจะขึ้นนะค่อยเชื่อนะฮะก็ใช้วิจารณญาณให้มากนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ